ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสีสวยๆนะครับผมนะฮะมาแบ่งปันนะครับผมนะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากการแจ้งค่าใช้จ่ายเอ้ย ค่าส่งหน่อยนะครับ ค่าจะส่ง ท่านที่โอนก็สามสิบบาทนะครับสำหรับท่านที่ปลายทางก็ ห้าสิบบาทเหมาๆนะครับ เอฟ กี่ต้นก็ได้นะครับ เอ่อเบอร์ที่ add ไลน์นะครับผมนะฮะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สอง เก้า สี่ สาม แปด ห้านะครับผมนะฮะ ครับเดี๋ยวเริ่มต้นจาก Sunset Sky นะครับผม Sunset Sky นะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะ เจ้าจันเพนนะครับเจ้าจันเพนนะครับ สองร้อยบาทนะครับผมเจ้าจันเพนนะฮะ ต่อมาก็เป็นดารา นพรัตน์นะครับผม เป็นดาราลายไฟนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะอยู่ในกระถางแปดนะครับผม พร้อมทำจำนวนนะครับผม ครับกระถางนี้แบ่งสามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาท กระถางแปดนะครับผม ต่อมาก็เป็น อุทยานหลวงนะครับอุทยานหลวงก็แบ่งสองร้อยบาทนะกระถางห้าครึ่งนะครับ สองร้อยบาทนะครับมีมาแบ่งสองกระถางนะครับ สองร้อยบาทนะครับผม ต่อมากระถางนี้ก็แบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นอุทยานหลวง ราชพฤกษ์นะครับ ต่อมาเป็นไก่ศิลานะครับไก่ศิลา หลอดใหม่มาฮักครึ่งเลยครับนะฮะ เม็ดก็มาแล้วนะครับผมนะฮะ แบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะไม้เมล็ด ถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ กระถางนี้ก็มีดเดียวกันนะฮะ ครับกระถางนี้แบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดด่างนะครับผมออกใบกลมๆป้อมๆแบบใบไทยใบป้อมนะครับผมนะฮะ ไม้เมล็ดด่างนะครับ กล้องอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่เป็นไม้ด่างนะครับผมนะฮะกระถางนี้ก็หัวใหญ่แล้วครับนะอยู่มานานแล้ว ออกจะเตี้ยๆนะครับคอมแพคนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้ก็พร้อมทำจำนวนนะครับ กระถางนี้เป็น ลูกของอสงไขยนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับกับศิลาหุ้มทองนะครับ นะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ กระถางละ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะฮะมีมาแบ่งสองกระถางนะครับ นะครับแบ่งสองกระถางหน้าเปิดสวยมากเลยครับนะฮะ หลอดใหม่ ไม่รู้ว่าติดแม่หรือติดพ่อนะครับ กระถางนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็น เธอติดดอกนะครับแต่ผมก็จะแบ่งนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับ ไม้ด่างกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับหัว เบลเลอร์เลยครับ <coughs> เทลาปตีนะครับผมเทลาปตีกระถางหกนะฮะเทลาปตีกระถางหก แบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะครับผมหกสิบบาท นี่ก็งานหัวนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะฮะงานหัวไม้เมล็ดนะครับ ก็ปลูกได้ สิบกว่าวันแล้วนะครับผมจนหลอดใหม่มานะฮะคือเพิ่งขึ้นนะครับน้ำตาลทรายนะครับผมนะฮะ ครับแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทไม้เมล็ดนะครับผมงานหัวนะฮะ ใครที่ชื่นชอบไม้เมล็ดนะฮะ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับ นะเอาไปขึ้นกระถางสิบได้เลยนะครับผมนะฮะ ไม้เมล็ดนะครับผม กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ สองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทนะครับนี่ก็ไม้เมล็ดนะครับอีกหนึ่งหน้านะครับ สองร้อยบาทนะครับเอาไปเอาไป ทำจำนวนได้เลยนะครับผม ครับวันเสาร์นะครับผมวันเสาร์นี่ก็งานหัวนะครับ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ผมทำงานหัวนะฮะเอา ปลูกใหม่นะครับผมนะฮะ กระถางนี้ก็ออกดอก สองสามครั้งนะครับวันเสาร์นะฮะเป็นตัวแผงนะลูกค้านะครับแบ่งสองร้อยบาทนะครับผม เดี๋ยวมาดู ครับ เทพสายลุงนะครับเทพสายลุงแบ่งอยู่ที่ หกสิบบาทนะครับผมนะครับ ราศีมินนะครับราศีมินนะครับ ราศีมินก็แบ่งหกสิบบาทนะครับกระถางห้าครึ่งนะครับส่วนเทพสายลุงนี่กระถางหกเลยนะฮะ หกสิบบาทนะครับคุณลูกค้าครับนะฮะ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ นี่ก็ไม้เมล็ดอ่า ศิลาหุ้มทองนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวขอโทษทีนะครับ เพชรราชานะครับหน้าหวานหวานนะครับผมนะฮะเพชรราชานะครับ ครับแบ่งแปดสิบบาทนะครับเพชรราชาไม้ไซส์แม่พันธุ์แล้วเนาะกระถางหกด้วยครับ นะฮะ เพชรราชานะครับผม ไม่ใช่ไหม ศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับศิลาหุ้มทองแผงนะครับแผงด่างนะครับผมนะฮะแผงด่างเหลืองนะฮะ สะดือสวยมากเลยผมชอบศิลาหุ้มทองตรงสะดือเขา ประมาณนี้นะครับไม้ หัวใหญ่เลยนะครับผมกระถางนี้นะครับแบ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะฮะ ส่วนกระถางนี้อาจจะใหญ่กว่านะครับนะ กระถางนี้แบ่งสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมศิลาหุ้มทองนะครับกระถางแปด ส่วนศิลาหุ้มทองกระถางนี้ผมเริ่ม ไม่ค่อยอยากจะปล่อยแล้ว อยากจะทำมากกว่าเพราะหลอดใหม่มาแบบ แสดงว่านิ่งเลยครับผมนะฮะเป็นตัวหน้าเข้มนะครับหน้าเข้มด่างนะครับผมนะครับ ครับแบ่งแบบหวงๆแล้วกันนะครับผมนะฮะ กระถางแปดนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ สี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ หลอดใหม่มานี่เหลืองทองเข้าหนักขึ้นเลยนะ และอย่างเธอเป็นตัวหน้าหน้าเข้มนะครับผม ผ่าลูกน่าจะนิ่งเป็นตัวใหม่ได้เลยนะครับผมนะครับ อาจจะเป็นแบบนะทองนพเก้าเจนห้าก็ได้นะครับ หยอกครับ หยอกฝืดเหลือเกินนะพ่อค้า คือออเดอร์จะส่งวันพรุ่งนี้นะครับผมนะครับนี่ก็เป็นอีกอีกหนึ่งหน้านะศิลานะครับ ลายทหารนะครับผมนะฮะนาวิก ศิลาหุ้มทองนะลูกค้านะครับผมแล้วก็เธอป้ายน้อยอ่ะแต่เธอ เข้มนะครับผมนะครับ นะศิลานาวิกนะใครอยาก ใครอยากจะไปทำก็แบ่งนะครับผมนะฮะ ดูก้านก็รู้นะครับว่าไม้ที่แบบเรา ฝังหัวลงแปลงนะครับผมผมไม่ได้ลงแปลงนะผมลงถาดอย่างที่เคย ถ่ายทำเอ้ถ่ายให้ดูนะครับผมนะฮะว่าพ่อค้า ลงถาดนะครับเอาหัวลงถาดนะครับหัว หัวเก่าๆนะครับผมบางบางหัว เท่ากับ เกือบกระถางสี่อะครับผมนะฮะ แล้วบางทีก็มีกินหัวบ้างอะไม้ไม้ร่วมสองปีบางบางต้นนะครับ คือทุกหลอดทุกใบที่ขึ้นมานะครับจะ เต็มที่แล้วนะครับผมไม่ต้องมาเสียเวลาเลี้ยงกระถางสีกันนะครับนะครับแล้วก็สามารถที่ว่าเอาไปต่อยอดผ่าหรือว่า เอาแค่ว่าคุณลูกค้า ผ่าช่วงสะโพกโคนสะโพกนะครับผมแล้วก็ทำเป็นฟอร์มกอนะแต่ทุกคนน่าจะรู้หมดนะครับว่าการทำฟอร์มกอ ไม่ต้องไม่ต้องไปนะ คือใช้หัวของเขานะครับ คว้าน แล้วก็เขาก็ไม่ตายด้วยนะฮะแต่ต้องฝีมือหน่อยนะครับ ครับแบ่งนะครับผมนะฮะ มาต่อมาเป็น กระถางนี้เป็นศิลาหุ้มทองแผงนะผมไม่ เพราะว่าเธอหนีออปติมัสไปแล้วนะครับผม นะครับ ไปไหนเนี่ย ครับกระถางนี้แบ่งสี่ร้อยบาทนะครับผม ซับประสานก็สี่ร้อยบาทนะครับผม ครับอาจจะมีราคานิดนึงแต่พ่อค้ารู้ว่าเป็นไม้ที่ลงหัวไปแล้วนะครับผมนะฮะไม้ก็ หกเจ็ดเดือนไปแล้วถึงเธอจะเตี้ยนะครับเพราะว่าปะทะมกรา ธันวานะครับหนาว แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับ ต่อมาเป็นไม้ขายสิทธิ์นะครับผมนะครับ พ่อค้านะครับอ่าอันนี้ ลูกของเจ้าขุนนะครับผมนะครับกับ กับเพชรราชานะครับผมนะครับ บางบางท่านอาจจะเคยได้ไปแล้วนะครับผมนะฮะกระถางละห้าร้อยบาทนะครับผมอันนี้เป็นหน่อด้วยนะครับผมเป็นหน่อนะฮะ หมาม้าเข้าอยู่อีกตู้ครับผม กระถางนี้เป็นไม้ขายสิทธิ์นะครับผมนะฮะไม้ขายสิทธิ์นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทนะฮะ ดูนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นพัทยานะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพัทยาใต้นะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งแปดสิบบาทนี่ก็งานหัวนะครับ นี่ก็งานหัวนะฮะงานหัวไม้หน้านี้นะครับผมนะฮะ ครับผมแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนี่งานหัวนะครับผม อาจจะ ก้านแข็งแรงมากไม้ไม้ปีกว่าทั้งนั้นนะครับผมนะฮะผมก็เอามาปลูกใหม่นะครับ คือคุณลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยงนะครับผมนะฮะ ก็สามารถคือใบสองใบนี่แบบ ใหญ่โตมโหฬารเลยนี่ก็ปีศาจแดงนะครับผมนะฮะ ปีศาจแดงกระถางแปดนะครับ ครับแบ่งอยู่ที่สามร้อยบาทนะปีศาจแดงนะครับนี่ก็ อายุเกิน แปดเดือนหก ทำจำนวนได้แล้วนะครับผมปีศาจแดงโอ้โหชนกล้องกล้องเกือบแตกว่าเป็นนู่น ต่อมาเป็น <coughs> ยอดมงกุฎนะครับผมยอดมงกุฎนะครับยอดมงกุฎก็เป็นไม้แลตัวเก่านะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะครับผมกระถางห้าครึ่งนะครับหกสิบบาทยอดมงกุฎนะครับ นี่ก็ ซับประสานนะครับผมนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมามาตู้นี้บ้างฮะบางทีผม ขุนรัตนวุฒิครับผมใครยังไม่มีมั้งครับเป็นตัวแบบ ไม้ เกินหกเดือนไปแล้วนะครับผมนะฮะกัดสีได้ขนาดนี้นะครับผม ก็นี่ก็ไม้ฝังหัวเหมือนกันครับพอขึ้นมาเราก็จำเขาได้นะครับบางทีไม้ซุดไปนะครับผมนะฮะพอขึ้นมานี่แบบแจ่มโป้ดเลยนะครับผมกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมขุนรัตนาวุฒินะครับกว่าจะกัดสีได้ขนาดนี้นะใช้เวลานานหน่อยนะครับผมนะ ต่อมาก็เป็น นี่ก็ อลูมิไลท์นะครับผมก็ไม่รู้ไม่ จำเขาไม่ได้ตีเป็นไม้เมล็ดใบหอกนะครับผมไม้เมล็ดใบหอกนะครับผมกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะ กระถางนี้เป็นเอ่ออันนี้สองต้นคู่นะครับผมงานหัวนะงานหัวนะครับ เป็นชินบัญชรแผงนะครับผมสองต้นคู่นะครับผมนะครับ เอ่อแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางนี้ เป็นงานหัวหมดเลยนะครับกระถางนี้ต้นเดียวนะครับผมต้นเดียวแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับชินบัญชรกระถางนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคุณลุงคุณป้านะครับผม นะฮะหรือไปหมดแล้วก็คุณลูกค้าก็เอาไปใส่กระถางแปดนะสามต้นนี้นะงานหัวทั้งนั้นเลยคุณลูกค้าจะรู้เลยว่าโอ้โห <coughs> ทำฟอร์มกอแล้วอ่ะ สวยมากเลยอ่ะเป็น เรนูนครนะครับเรนูนครกระถางแปดนี่ก็สองต้นคู่นะครับเรนูนครนะครับผมนะฮะ อันนี้ต้นนี้ หัวน่าจะใหญ่ครับผม ใหญ่มากนะ เรนูนครหน้าแดงนะครับผมหน้าแดงนะครับผม เอ่อสองต้นคู่นะครับผมพ่อค้าปลูกนะครับผม ก็อยากให้ได้ไปแบบเป็นฟอร์มกอนะครับผมนะฮะเรนูนคร พ่อค้าลุกก่อนนะ หน้าแดงเนาะ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาท น้องอยู่ในกระถางแปดนะครับผมเรนูนครนะครับผมนะฮะ ต่อมาเรนูนครอีกต้นนึงนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับผมเรนูนครนะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมคือเป็นงานหัวทั้งนั้นเลยนะครับผม งานหัว ต่อมาก็เป็น ยอดมงกุฎไซส์ใหญ่ไซส์โตนะครับผมนะครับเอาไปขึ้นกระถางแปดได้เลยนะลูกค้านะครับ ยอดมงกุฎนะครับผมยอดมงกุฎเดี๋ยวพ่อค้า หูเหลือง เหลืองทองปางงางเลย ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมยอดมงกุฎนะครับผมเนี่ย อ่ะ ไม้เมล็ด ไม้เมล็ด น้ำตาลทรายนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับผมเนี่ย แบบนี้นะครับผมแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนี่ก็งานหัวแล้วนะครับผมนะฮะ เออเดี๋ยวผมมาดู หนุมานนะครับหนุมานบ้านใคร เสียการทรงตัวไปนะครับหนุมานตัวนี้ไปนะครับผมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหนุมานอมพระพาหรือเปล่านะครับผมนะครับนี่ก็งานหัวนะฮะ ครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อหกสิบบาทนะครับผมหกสิบบาทหนุมานนะครับหนุมาน น่าจะเป็น อมพระพานะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้ เป็น เศรษฐีสุพรรณนะหกสิบบาทนะครับผม มีสองกระถางนะกระถางนี้ก็หกสิบบาทนะเศรษฐีสุพรรณ คือผม จริงๆผมผ่าจากอะไรนะ ทองอะไรนะ ช่างเถอะครับผมก็ลืม <laughs> นะครับแต่เขาแผงมาจากไอ้เศรษฐีสุพรรณนะครับผมนะฮะอันนี้ผมขายเป็นเศรษฐีสุพรรณนะ เจ้าครับผมนะครับกระถางละหกสิบบาทนะเศรษฐีสุพรรณ นะฮะ นี่ก็งานหัวนะครับผม ก็ ปลูกได้อาทิตย์กว่าแล้วนะครับผมจนหลอดใหม่มาแล้วนะครับผมงานกระดูกนะครับกระดูกดำๆนะน่าจะเป็น โอ้ยอย่าไปฟันเลยกว่าว่านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผิดพลาดนะครับผมถือเป็นลูกไม้นะครับผมเป็นลูกไม้นะครับนะงานหัวนะครับกระถางนี้นะครับเอ่อ แปดสิบบาทนะครับผมโอ้โหกระถางหกด้วยพ่อค้าปั้มใจเอ้ยใจปั้มเหลือเกิน นี่ก็ นี่ก็งานหัวนะครับ เป็นลูกไม้นะครับเป็นเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะหน้าหวานหวานอย่างนี้นะครับขอร้อยห้าสิบบาทนะครับหน้านี้หน้าใหม่นะครับนะประเทศลาวเอ้ยไม่ใช่ประเทศลาว เออประเทศ จีนเนี่ยชอบมากเลยนะฮะ นะ โอ้โหเนาะเนื้อคุณลูกค้าร้อยห้าสิบบาทและหัวด้วยคุณลูกค้าทำจำนวนหลังเมษาเนี่ย นะ โอ้โห ร้อยห้าสิบบาทงานหัว นะครับถึงจะใบเดียวนะเสียวยันตับนะฮะ อ่ะต่อมาเป็นขุมทองนะครับผมขุมทองหนึ่งร้อยบาทนะ ขุมทองนะครับผมขุมทองหนึ่งร้อยบาทมีสองต้นนะครับผม หนุมานประสานกายนะครับผมหนุมานประสานกายหนึ่งร้อยบาทนะครับผม กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะฮะประสานกาย หนึ่งร้อยบาทนะกระถางหกนะครับผมหนุมานประสานกายนะครับหนึ่งร้อยบาท ขุมทองก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ งานกระถางหกนั่นนะครับผมใหญ่ๆโตๆ โอ้โหเฮ โอ้โห น้ำตาลทรายหน้าเอฟมากเลย คาร์นิวัล เอาตรงนี้หน่อยไหม ครับลูกฮาลาบาลานะลูกค้า ลูกฮาลาบาลานะครับผมนะครับ กระถางนี้แบ่งสองร้อยบาทนะครับผม นี่ก็ไม้ใหม่นะครับ นี่ก็ไม้ใหม่นะครับ ไม้ใหม่เดี๋ยวผมขอโชว์อวดหน่อยครับเดี๋ยวจะต้อง นะใครอยากได้นะครับผมแบ่งนะลูกค้า ต้นใดต้นหนึ่งนะครับผมนะครับ ไม้หน้าแบบนี้นะครับหน้าก็ infinity ครับผม บางทีคุณลุงคุณป้าอาจจะไม่รู้จัก infinity นะ เป็นไม้แรนะครับ เนี่ย เรื่องผมมันเป็นไม้เมล็ดอยู่นะครับผมนะครับ เหลืออีกสองต้นนะฮะมี สวนที่พิจิตรเอาไป จะไปจดชื่อนะครับผมผมก็รออยู่ เมื่อไหร่จะจดเราก็จะได้ทำเพราะว่าเขาสวนดังนะฮะ หน้าแบบนี้นะครับ อ่ะ ไหนๆก็ อันนี้แบ่งกระถางนี้นะครับผมนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นอ้อมกอดหรือเปล่านะแต่ผมได้มาในนามไม้เมล็ดนะครับผมผมเห็นพี่มานะขายเป็นอ้อมกอดคล้ายๆกันนะครับผมนะครับ เอ่อจะเป็นใบหอกหรือใบไทยก็ ไม่แน่ใจนะทรงใบแบบนี้อ่า เป็นไม้ด่างนะครับผมลายไทยนะครับผมกระถางนี้ก็หัวใหญ่เหมือนกันนะครับผม ก็แบ่งอยู่ที่ เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวมาถึงใบหอกหน่อยนะครับ ใบหอกนะครับผมกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ กระถางนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะเป็นลายไทยนะครับผม ทรงอย่างก็อะไรนะ สีเบญจรงค์นะครับ แต่ด่างอะเนาะครับเป็นหน้าใหม่ๆนะครับ คนที่ชื่นชอบบอนใบหอกนะครับผมกระถางนี้นะครับแบ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต่อมาผมแบ่งหน่อนะลูกค้า หน่อ หน่อของต้นนี้เนาะครับผมนะครับ หน่อของต้นนี้นะครับผมนะฮะ นะ โอ้โห เธอชอบแคทแรดออกมาตรงนี้ ครับหน่อของเขานะครับผม นะครับแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับหน่อนี้นะครับผมสองร้อยบาทนะหน่อของต้นนี้นะครับผมแล้วต้นนี้ มีสองหน่อนะ หน่อหน่อนี้ร้อยห้าสิบหน่อนี้สองร้อยบาทนะครับผมนะครับ เริ่มแบบเปิดจัดแล้วนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นอ่า ไม้เมล็ดแล้วกันนะครับผม ขายเป็นมณีล้อมเพชรแบบแลจะเขินๆเพราะว่ามณีล้อมเพชรใบหอก น้อยมากที่จะมีนะครับผม แบ่งร้อยห้าสิบนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ร้อยห้าสิบบาทนี้หลอดใหม่แบบนะ ครับผม ไม้เมล็ดนะครับผมใบหอกด่าง กระถางนี้ร้อยห้าสิบบาทขายสองร้อยห้าสิบบาท <laughs> เขาเลิกเล่นกันเนาะแต่บางคนนะคุณลุงคุณป้ายังชื่นชอบนะ อยู่นะครับอันนี้ก็ เป็นกระเบนนะครับผมทรงกระเบนลาหูลาหูนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะใครที่ชื่นชอบมีสองต้นนะลูกค้ามีสองต้นนะ เอ่อกระเบนลาหูนะครับผมนะครับ อ่าไผ่ ไผ่สีสุกนะครับแยกหน่อนะครับผมนะฮะ ด่างทองซะนี่แบ่งแปดสิบบาทนะครับไผ่สีสุกนะครับแปดสิบบาทนะครับ ต่อมาก็เป็น กระถางนี้นะครับผม เป็นคมเขี้ยวอสูรนะครับผมนะฮะ เปิดโหดจังเลยนะฮะ กระถางนี้นะครับงานหัวเหมือนกันลูกค้าเพราะว่าไม้ผม เก็บไว้นานแล้ว กระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับคมเขี้ยวอสูรนะครับ นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับ คือด่างแบบแปลกๆนะครับผม ใบหอก ครับกระถางนี้แบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เวลาออกแล้วเข้าไม่ได้ ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผมนะครับ <coughs> นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผม ครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่ดูจนจบคลิปนะครับผมครับ ครับสวัสดีครับ